สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโท Channel นะครับวันนี้มีอัปเดตอีเวนต์นะครับมีการ์ดตัวละครใหม่เข้ามา2ตัวคือลิลิธตัวธรรมดานะครับก็รับได้ที่กล่องขวัญนะส่วนลิลิธที่ถูกปลุกนี่ก็จะมีให้ตามหากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันนะ เรามาดูความสามารถของลิลิธตัวธรรมดากันนะครับ skill ที่1นะเมื่อตก landmark ของฉันโอกาส50 เปอร์ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม ถ้าเราเล่นเดี่ยว3หรือเดี่ยว4เนี่ยมันก็จะสุ่มเนาะแต่ถ้าเรา1-1มันก็จะบังคับย้ายเลยไม่สุ่มนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีโอกาส28 เปอร์เรียกมายังที่ตั้งของฉันหรือที่เรายืนนะครับแล้วก็จะสลับ marble นะครับ skill ยกเว้นหรือทาสีของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่แสดงผลนะ บวกเพิ่มทีละ10เมื่อไม่แสดงผลนะครับผม อ่ะเรามาดู ตัวที่ถูกปลุกต่อเลยนะครับ skill ที่1ของตัวที่ถูกปลุกนะครับ เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส70 เปอร์ควบคุมฝ่ายตรงข้าม แบบสุ่มนะครับ อ๋อก็เยอะกว่าตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดา20 เปอร์นะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส65 เปอร์เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณ 4นะครับ ก็ ค่าผ่านทางคูณ4นั่นแหละ <laughs> อ่ะส่วนอีก skill หนึ่งนะครับส่วนอีก skill หนึ่งนะเมื่อฝ่ายตรงข้าม เคลื่อนย้ายทันทีนะครับโอกาส35 เปอร์จะเรียกมายังที่ฉันยืนนะครับ แล้วก็สลับ marble แล้ว skill ยกเว้นหรือทาสีของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่แสดงผลนะครับ บวกเพิ่มทีละ30 เปอร์ เมื่อไม่แสดงผลนะโอ้ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับผม สาย warp นี่อยู่กันลำบากนะครับอยู่กันลำบากนะ ช่องการ์ดนะครับมีให้ขยายนะครับ เดี๋ยวเรา กด max นะครับแล้วก็ ยืนยันฟับอ๋อก็จะขยายเป็น800นะครับ800นะ ไปดูจี้บ้างไหมจี้มันก็น่าจะขยายได้นะ เหมือนกันนะครับ max แล้วกดฟรีโอเค800โหย กว้างขวางขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะครับก็ มีกิจกรรมนะครับ มี login 28 วันนะครับ login 28 วันเราเข้าไปดู login กันนะปั๊บ ก็ login ก็จะได้ 1,000 เพชรเลยนะครับ โอ้แล้วก็มีเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวนะ500 500 500 login ตรงนี้ก็จะได้ประมาณ 2,500 นะ 2,500 แล้วก็ จี้การ์ดนะครับก็ไปลุ้นกันนะ ไปดูที่อื่นได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะครับมันต้องออกก่อนนะครับมันต้องออกก่อน ฟ้า ประสานนักรบ เข้าไปดูดิอ๋อกรอกโค้ดนะครับกรอกโค้ดนะ โอ้ยมีสุ่มลับ โอ้มีไอรินนาเดียแล้วก็พระด้วยนะโอ้ย ของดีนะเนี่ย <laughs> ของดีเยอะแยะเลยนะครับของดีเยอะแยะเลยอ่ะ โค้ดของผมอ่ะ ใครอยากจะกรอกก็ได้นะเนี่ย 8F2FAD41 นะครับ นะใครที่อยากจะกรอกก็กรอกได้นะ ผมก็จะขอบคุณมากๆเลยถ้ากรอกให้ผมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวออกไปก่อน มีอะไรอีก คูปอง คูปองยังไม่มีนะครับยังไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตามหากันนะครับ วิธีการตามหานะครับก็ตามหาใยมุมเวท A1 A2 A3 A4 นะครับอย่างละใบก็จะแลกใยมุมของ Lilith S ได้นะครับ ถ้าเราสะสมใยมุมของ Lilith S ครบ3ใบนะครับบวกกับล่มของ Lilith A บวก1 A บวก2 A บวก3อย่างละใบนะก็จะแลกลิลิธที่ถูกปลุกได้เลยนะครับผม รอบการเล่นล่ะก็มี Tourism Line แล้วก็ triple นะครับ อ๋อแล้วเล่นครบ3ครั้งก็จะได้แพ็กการ์ดด้วยนะอ่ะ แชมเบอรี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปตามหากันนะ ของดองนะครับของดองฟาบ A1 A อะไรออกยากอยู่เนาะ A1 โอ้โหรู้เลยคือ น่าจะ A4 ละที่ออกยากเอ้า A บวก1มาแล้ว A1 A2 น่าจะ A3 A4 นี่แหละยากสุดนะครับ เอ้า A1 อีกแล้ว A2 นะครับ A3 ใช่เลย A4 น่าจะยากสุดนะ A1 อ่ะไป เราไปสุ่มกันนะครับ แพ็ค200เนาะก็มีเพชรอยู่นะครับ1 3 6 3 6 4ก็ เดี๋ยวลองสุ่มเลย <laughs> ดูซิว่าเราจะหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับการ์ดนี้ไปA3 A2 A1 นะครับ รู้เลยนะครับ A4 น่าจะยากสุดนะ โอ้โห โอ้โห A1 กับ A3 นะครับ A4 นี่ยังไม่โผล่เลยนะ A บวก1โอ้โห หรือว่า <laughs> A บวก2กับ A บวก3น่าจะยาก เท่าไหร่เนี่ย เราสุ่มไปประมาณ 1,000แล้วนะยังไม่เห็น A4 เลยนะ เดี๋ยวไปดูก่อนดีว่ามีของแถมไหม อ๋อมีของแถมอยู่นะครับเปิดก่อนเลยปั๊บโอ้ยกดผิด A2 นะครับ A2 A2 A1 A2 A1 มีรวมไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะ มีรวมไหม โอ้ก็มีรวมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าเราสุ่มไปประมาณ 1,200เนี่ยเราได้อะไรบ้างโอ้โห A4 ไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็ A บวก2 A บวก3ไม่ออกเลยแสดงว่า A บวก2หรือ A บวก3เนี่ยต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันยากนะครับไปเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อ จะไปไหนวะเนี่ยอ่ะสุ่มนะครับสุ่มนะ เปิดได้ S บวกเลยได้ไหมอ่ะ A บวก3กับ A บวก1เอ้ยแสดงว่า A บวก2ออกยากเหรอ ตอนนี้ A4 ยังไม่มาเลยนะ คือเงียบกิ๊บ A บวก3ตอนนี้สุ่มมาเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ก็หมดไป 2,200 แล้วนะครับโอ้โห ออกยากอยู่นะ A2 A บวก1 A1 A3 โอ้โห A4 ยังไม่เห็นเลยอะ A2 เดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดก่อนนะเดี๋ยวจะรวมให้ดูนะครับว่ามันมีโอกาสได้อะไรบ้างนะ มาเราลองมารวมดูนะ ดูซิว่า มันจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้นะใยมุมของลิลิต S นะครับ ล่ม A บวก1 A บวก2 A บวก3นะ เอาเลย ไป ขอ S นะลูก S หน่อย S A บวก2ตอนเนี้ย คือล่มเราก็ครบแล้ว A บวก1 A บวก2นะครับ A บวก3เราก็ครบไปแล้วโหรวมได้ A บวก3ไอ้ยะแสดงว่า S นี่แหละออกยากนะครับ ไปเราไปสุ่มกันต่อ มาคือตอนนี้หมดไปประมาณ 2,000 กว่านะครับยังไม่เห็น S เลยอ่ะ ยังไม่เห็น A4 เลยนะ A4 ออกยากสุดนะครับ โอ้โห A บวก3โอ้โห A บวก4ไม่ออกเลยอ่ะ 3,000 ก็ไปแล้วA บวก3มาเลยเยอะแยะเนี่ย A4 ลูกโอ้โห A4 เงียบกิ๊บเลย โอ้ไม่ออกเลยนะ โอ้ตอนนี้ก็หมดไป 3,200 แล้วนะครับ 3,200 แล้วนะ A4 นี่ไม่โผล่เลยจ้า A3 A3 A1 A1 เฮ้ย A4 บ้างก็ได้ A1 A1 A3 คือเราต้องหา A4 เนี่ย3ใบครับถ้าได้ A4 3ใบคือปิดเว้นเลยนะ เดี๋ยวเราไปเช็คนะครับ <laughs> เช็คดูนะว่าเราหมดไป 3,200 เนี่ย เราขาดอะไรบ้างนะครับก็ไม่ได้ A4 เลยนะ A4 นี้ไม่ออกเลย โอ้ ยากดียากดี เดี๋ยวเราลองอุดหนุนเกมสัก29 บาทนะครับเผื่อมันจะอวยเรานะอ่ะลองเติมไปก่อน เรียบร้อย มาเปิดแล้วนะ29 บาทเราจะสูญเปล่าหรือไม่มา A4 ลูกเงียบกิ๊บ มา โอ้โหไม่เห็นเลย ผมไปเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้วเดี๋ยวลองไปสุ่มดูนะว่ามันจะอวยเราไหม ปั๊บ มาเราหมดไป 3,200 แล้วนะ ภาษาจีนนะภาษาจีนปักเข้าไปโอ้โหเงียบกิ๊บA บวก1กับ A บวก2พอแล้ว A บวกอะพอแล้ว โอ้เอ้ามาแล้วเว้ย1อัน1อันละ1อันละก็ขาดอีก2อันนะครับ ก็ขาด A4 อีก2อันนะไป เดี๋ยวไปดูกล่องของขวัญก่อน เดี๋ยวไปดู <laughs> ของแถมกันนะเผื่อมันจะมาในของแถมอีกเอ้ยอะไรวะเนี่ย login อ๋อ login นะครับ login ได้มาปั๊บ A4 ดิโอ้โหไม่มาA1 นะครับ A1 A3 เฮ้ยกดผิด A3 A1 A2 เดี๋ยวเราไปดูนะว่า <laughs> เราได้เท่าไหร่อ่ะเราได้มา1อันนะครับสำหรับ S นะครับ ก็มาภาษาจีนนะครับ 1,000 ก็ได้มา1ชิ้นเอ้ยเดี๋ยวผมดูผิดนะคือผมหมดไปตอนนี้ 5,000 แล้วนะหมดไป 5,000 แล้วโอ้ 5,000 เพิ่งจะได้ S อันเดียวนะครับขาดอีก2ชิ้นนะ S เนี่ยไป เฮ้ยขึ้นมา89 บาทไม่ซื้อแล้วพอแล้ว ไปสุ่มต่อ ขาด A4 อีก2ใบนะครับอีก2ใบ ตอนนี้ก็โดนไปละ 6,000 ใกล้ละใกล้จะ 6,000 ละ เฮ้ยไม่ออกเลยเหรอ A4 อ่ะออกยากไปนะ A บวก 1โอ้โห อึ๊บ ตอนนี้ก็โดนไป 6,000 แล้วนะ โดน 6,000 แล้วตอนนี้ 6,000 ได้ S อันเดียว เวรกรรม มาได้ของแถมไหมลูก ไม่มาเลยนะของแถมเงียบกิ๊บA บวก 3พอแล้ว A บวก 3อ่ะ A บวก 3อีกโอ้โห ไปสุ่มต่อ ไม่มา ไม่เห็น ไม่มีอะไรเลย มาเลย ชิ้นที่2นะครับชิ้นที่2มาละเดี๋ยวเรา ไปรับของแถมกันก่อน ตอนนี้ก็ ขาด A4 อีกใบหนึ่งนะโดนไปแล้ว 7,000 <laughs> ตอนนี้โดนไปแล้ว 7,000 นะ เริ่มมีความหวังแล้วล่ะ A3 มาดิโอ้ย A4 ไม่มา ก็รับไป ขาดอีกชิ้นเดียวนะครับ ขาดอีกชิ้นเดียว ไป ต่อ อย่าให้หมดเยอะเลยลูกแค่นี้ก็ 7,000 แล้วนะอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งปักเข้าไปโอ้โหไม่มา อีกใบหนึ่ง ยัง อึ๊บโอ้โห A บวก 1ไม่เอา อึ๊บโอ้โหไม่มาเลยจ้า อึ๊บเรียบร้อยปิดอีเวนต์แล้วโอ้ย ครบแล้วนะ ก็รับนะครับ ฟับเราก็จะได้ตัวที่ถูกปลุกนะ ฟับ ก็หมดไปนะครับ 8,000 เพชรนะครับ 8,000 เพชรนะ <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหมดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวเรา จะเอาไปลงลีกเพชรนะครับก็รอติดตามใน stream นะส่วนอีเวนต์นี้ก็ถ้าใครทำก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย